Who let the dogs out? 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 Well, the party was nice, the party was pumping. And everybody
โอเคครับผมได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้วนะครับ อ่า รู้สึกว่าตอนนี้จะล่วงเลยเวลามานิดนึงนะครับ เวลาไทย โอเค ผมจะพยายามเปิดมาให้ดูนะครับ เพราะว่า จะได้ไม่หาผมโกง <laughs> อ่า สามทุ่มสี่สิบสองนะครับ ตอนแรกผมบอกว่าจะจับสามทุ่มสี่สิบเหลือมันนิดนึงมัวแต่ตอบคำถามลูกเพจอยู่นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย อ่า ผมต้องขออนุญาตก่อนนะครับว่า เอาคนที่สุ่มจากคนที่คอมเมนต์นะครับ เพราะว่า อ่า ตามกติกาแล้วคนที่คอมเมนต์ อ่า อ่า คนที่จะทำถูกกติกาได้คือต้องคอมเมนต์นะครับ นั้นสุ่มจากคอมเมนต์นี่แหละครับ ดีที่สุด โอเค แฟนเพจคาม่ากูดลักแฟรี่นะครับ เว็บที่ผมใช้นะครับ โอเค หาผู้ชนะกัน อย่างที่บอกนะครับ ช่องแรกคือคนที่ไลค์ อันที่สองคือคนที่คอมเมนต์ และอันที่สามคือไลค์และคอมเมนต์ และอันที่สี่ก็คือคนที่ไลค์เยอะที่สุดนะครับ โอเค เราเอาหาคุณ อ่า คณพัฒน์เหรอ คุณณพัฒน์ อะไรสักอย่าง คุณณพัฒน์ โอ้ โอเค เขาแชร์มาแล้วนะครับ เมื่อกี้จิ้มเข้าไปโดน ดังนั้นเราก็มาหาว่าเขากด subscribe เราหรือยัง อ้าว ยังไม่ทันเลื่อนไปไหนเลยเจอแล้วนะครับ โอเคครับ คุณคุณณภัทรนะครับ เป็นผู้ได้ไปนะครับ กับรางวัลนี้ ถูกต้องตามกติกาทุกอย่างนะครับ ไม่สามารถติเตียนอะไรได้จริงๆ ไปจิ้มโดนอะไรเนี่ย เอ้ย คุณณภัทรนะครับ อ่า เรามาอ่านกติกาก่อน ไลค์เพจ เขาก็น่าจะไลค์แล้วนะครับ เพราะว่าเข้ามาได้ปุ๊บ แชร์ภาพนี้เป็นสาธารณะ เขาแชร์ไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมกดเข้าไปดูไม่ได้เป็นเพื่อนก็เห็นแปลว่าเขาแชร์เป็นสาธารณะเรียบร้อยแล้ว โอเค เหลือเรามาสุดท้ายนะครับ สำหรับคนที่พาเพื่อนมาไลค์เยอะๆ เดี๋ยวผมจะเม้นบอกไว้ตั้งกระทู้อีกกระทู้หนึ่งแล้วกัน เพราะว่า ดูแล้วไม่มีใคร ทำข้อนี้เลย นะครับ ไม่มีใครทำเลย แล้วจะยกเลิกเลยดิ <laughs> โหดร้ายอะ โอเค เดี๋ยวตั้งกระทู้ใหม่ดีกว่า เออ จะได้มีคนมาไลค์เยอะๆนะครับ ยังไงก็ ฝากเพจนี้ไว้ในอ้อมอกดวงใจด้วยนะครับ ใครที่คิดจะหาเกมชวนเพื่อนชวนอะไรมาซื้อเกมนะครับ ครับผม ขอบคุณมากครับที่เข้ามาร่วมสนุกกัน